สวัสดีครับ วันนี้ The Pui Facebook Live พาท่านมาเที่ยวชมที่เขาดินนาน้อย จังหวัดน่านยังคงอยู่ในจังหวัดน่าน เช้านี้อยากจะมาตอนที่อากาศไม่ร้อนก็คือเลือกเป็นตอนเช้า ต้องขออนุญาตในการทำ Facebook Live วันนี้เช้านิดนึง อากาศดีมากเขาบอกว่าอากาศโคตรดี ไม่มีแดดให้ร้อน นี่เป็นอีกที่หนึ่งของจังหวัดน่านนะเราเรียกว่าเสาดินนาน้อย ซึ่ง เมื่อสองวันก่อนผมพาไปเที่ยวชมที่ แพะเมืองผี บรรยากาศคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงนี้เป็น วนอุทยานที่ มีเนื้อที่กว้างกว่า กว้างกว่าเป็นที่ที่เรียบราบกว่านะครับ ส่วนพื้นที่ในการเดินเที่ยวชม มากกว่า มากกว่า สวยมาก สวยมาก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ หลายท่านที่หยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ น่านไม่ไกลมาก เขาบอกว่าท่านจะประทับใจ ค่าอุทยานที่จะเข้ามานะฮะจะควบคุมอยู่ที่สามแห่งก็คือเสาดินนาน้อย ผา ผาชูนะฮะหรือผมเรียกเขาผาชูจะได้รู้สึกว่าดีกว่า แล้วก็ดอยเสมอดาว จ่ายครั้งเดียวเที่ยวได้สามอุทยาน เที่ยวได้ภายในวันเดียวด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ไกลกันมาก ตะกี้ผมออกมาจาก ผาชูนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที ขับเรื่อยๆ เพราะว่าทางมันคดเคี้ยวนะ มีโค้งเยอะ ก็เลยใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สบายๆนะครับ อยากให้ท่านมาเที่ยวนะครับ ที่ที่นี้ เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยที่สวยมากนะฮะ ท่านมองดูว่า บรรยากาศโดยรอบ ที่เป็นรายละเอียดเรียบๆง่ายๆ ผมเคยเห็นภาพนี้คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวอียิปต์หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ฮะ มันอยู่ในประเทศไทย อยากให้ลองมาเที่ยวนะครับ ลองมา สวยมากครับ ส่วนที่อุทยานนะครับ อาหารเขาไม่มี option เยอะนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปกางเต็นท์นอนที่ ผาชูนะครับ ค่าเต็นท์ที่อุทยานเต็นท์ใหญ่จุได้ประมาณ สบายๆสามท่านนะครับ แต่สองท่านจะสบายมันโถงสูงมากใหญ่มากนะฮะฟิตได้จริงๆสี่ท่านก็ยังหลวมๆนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะครับ มีที่นอนมีหมอนสองใบ นะครับ แต่ถ้าท่าน plan ที่จะไปนอนที่ผาชู แนะนำนะครับ ให้เตรียมอาหารไปด้วย นะครับ อาหารขบเคี้ยวหรืออาหารแห้งที่ทานง่าย นะครับ ก็จะมี เครื่องทำน้ำร้อนให้นะครับตัวทำน้ำร้อนเหมือนทำต้มน้ำร้อนแล้วก็น้ำธรรมดา นะครับท่านสามารถดูแลตัวเองได้ตรงนั้นถ้าท่านไม่อยากจะพกพาขอแนะนำหยิบขนมไปหน่อยนึงเพราะว่าไม่มี option เยอะมาก ที่ผาชูนะครับอาหารที่ท่านจะสั่งได้ ตอน กลางวัน จะมีผัดกะเพรา ไข่เจียว กับอีกเมนูหนึ่ง ไข่ เจียว หรือไข่ดาว นะครับอีกเมนูหนึ่งผัดกะเพราไก่ คุณมีแค่สองสาม option แค่นั้นเองส่วนตอนเช้าก็จะมีซาลาเปาขนมจีบชากาแฟมีให้นะครับส่วนค่าอุทยานล่ะครับ เขาคิดค่าอุทยานนะครับ ผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวหนึ่งคนยี่สิบบาท ค่ารถ นะฮะค่ารถสี่ล้อสามสิบบาท ได้เลยฮะคุณเที่ยวได้สามอุทยานซึ่งมันไม่ต้องจ่าย หลายรอบ อากาศดีอากาศดีมากๆอยากให้ท่านได้มาเที่ยวอยากให้ท่านได้มาสัมผัสเหมือนกับผม หลายท่านอาจจะถามว่าทำไมปุ๋ยเวลาไลฟ์คุณมันหลายเวลาเหลือเกินผมอยากให้ท่านไปเที่ยวเหมือนกับผมแล้วหลายท่านถามว่าเฮ้ยปุ๋ยวันเสาร์นี้คุณจะไลฟ์อะไรผมตอบไม่ได้ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนต้องขออภัยด้วยเพราะว่าการเดินทาง มันไม่สามารถบอกได้ว่าตรงไหน อ่ามัน location ดีหรือเราตัดสินใจจะไปที่ไหนเพราะว่าน่านนี่เป็นหน้าฝนแต่เขาบอกว่าหน้าฝนที่จังหวัดน่านตอนนี้ผมว่า มันฝนทิ้งช่วงนะครับอากาศค่อนข้างแห้งแล้วก็แล้งนะฮะ จังหวัดน่านโดยรอบนะฮะขออนุญาต นิดหนึ่ง เป็นภูเขานะฮะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันติด จังหวัดแพร่ ติดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เขียวชอุ่มมาก นะฮะ แล้วก็ การทำ สวนของที่จังหวัดน่านก็จะมียางพารามีสัก แล้วก็พืชล้มลุกก็จะมีข้าวโพดแล้วก็ถั่ว ซึ่ง นะครับ เราเห็นทั่วไปการทำไร่ข้าวโพดหรือถั่วตรงนี้ก็อย่างที่ผมคุยเมื่อวานว่ามีการ บางส่วนที่เขาทำมาหลายชั่วอายุคนของเขานะแต่ผมไม่เคยเห็นตรงนั้นก็คือ การไปทำลาย ป่าไม้ภูเขา แล้วก็ทำสวนซึ่งเป็นอาชีพของเขา ผมไม่กล้าตำหนิเขาเพราะว่าเขามาตั้งหลายรุ่นแล้วนะครับ ขณะนี้ ผมว่า ขออนุญาตให้ท่านดูโดยรอบโดยรอบนะครับนะครับ แล้วก็ใช้กล้องหน้า เห็นไหมครับ โดยรอบเขาสวยมากครับ สวยมากๆนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งซึ่งเนื้อที่เขา หนึ่งร้อยไร่นะครับ ซึ่งเป็นที่ราบเป็นไงครับวิวฝั่งนี้สวยไหม อ่าฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ไปเที่ยวด้วยกันสนุกไปด้วยกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็สวยตะกี้เราก็อยู่ฝั่งนี้นี่นะ อ่าเรามาฝั่งนี้อีกทีนึง ต้นไม้ที่เห็นใน อุทยาน เสาดินก็จะเห็นมะขามนะครับ เห็นต้นมะขามส่วนใหญ่นะครับ วิวฝั่งนี้เป็นไงครับ สวยไหมครับ ขอดูด้วย โอเควิวฝั่งนี้ก็ดูได้ดูดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินชม เสาดินนาน้อยไปด้วยกันนะครับ ทุกที่จะมี เรื่องเล่าเล็กๆนะครับ ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตะกี้อ่านข้อความหนึ่งเรื่องราวเขาคุยให้ฟังว่า ตาเขียวมีความรักกับสาวในหมู่บ้านเดียวกัน นะครับแล้วก็ สาว ไปชอบกับหนุ่มอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่งงาน แล้วก็ตาเขียวก็เสียใจ ก็มาตรอมใจ ตายอยู่ที่นี่ นะครับ ผมไม่แน่ใจต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ เป็นผลนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่แน่ใจนะครับ คล้ายๆมะขามป้อมนะฮะ แต่ใบเขาไม่ใช่นะฮะ ใบเขาไม่ใช่มะขามป้อม เจออะไรในป่าไม่มั่นใจอย่าหยิบทานนะครับ จะสังเกตว่าในป่าจะมีต้นมะขามเยอะ เป็นการเตือนให้เรา รู้ว่า กระหายน้ำไปหาของเปรี้ยวทานในกรณีที่ใครที่ลืม พกน้ำมานะครับ โดยรอบประมาณนี้ มุมนี้ก็สวยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าดินที่ ตรงนี้ จะมีความ แข็งน้อยกว่า ที่แพะเมืองผี นะครับ ทางนี้ก็สวย อยากให้ท่านเห็นท้องฟ้าสีฟ้าด้านหลัง ครับ แล้วก็ฉาก เป็นไงครับ ผมคิดว่าท่านคงมีความสุขและได้รับความสนุกกับการเดินทางไปกับผมชม The Pui on tour ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม The Pui Facebook Live ขออนุญาตจบแค่นี้ สวัสดีครับ